EP 2นะครับเนาะหลังจากที่เราเตรียมรถเสร็จแล้วก็ บล็อกเอาอย่างขึ้นรถก็บล็อกขึ้นมา จับหูซ้ายขวา ดันเข้าเข้าดัน พับ ยัด สลับขึ้นมา ตบให้มันได้จังหวะ อันนี้ก็เตรียมถุงเนาะ ถุงกระสาดไปข้างหน้า คือมัน balance กันนะครับ ถุง ออกนี่วาง พับขึ้นม้วน ม้วนเสร็จแล้วเลาะมาทางข้างปัน จับมานี่ หมุนเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวไว้ เลี้ยวเลี้ยวไว้กันล้มแล้วก็ยัดเข้านี่ก็ยัดเสร็จแล้ว นัมเบอร์เขา มันมาจ้ากับนัมเบอร์นี่นะครับเนาะ นัมเบอร์กับติดมุมขวานี่ ติดมุมขวาเสร็จแล้วโอเคเนาะพร้อมแล้ว พร้อมเสร็จแล้วดึงไป ถ้างนจับ จับก็คือจับมันนี่นะครับ ตัดชิดๆนี่ จบแบบนี้ก็กินหน่อยน้อยออกมาลีปิ๊กป๊อกนี่ น้อยๆหน่วยแตกงอ มืออยู่ท่าเดียว บิดไปบิดมา จบ พยายาม ตัดปุ๊บหินจากต้นพุ่นมาเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จแล้วสายตาเขา ถุงกันไกลก็ห้ามละถุง ตีออก ม้วนตบลง จับมา เป็นจังหวะห้องถ้ามือบดตันกับมือเคลียร์ลงไปนี่ ถ้ากันไกลมันอันนั้นกับมือเคลียร์นี่ จิ้มขวางสักหน่อยสะบัดมา พอมันเป็นรวมตาแล้วลง ปุ๊บ ซีก นี่ได้หนึ่งถุงละเขาก็ตัดใส่ครบ10ถุงนะครับเนาะบันแบ็ก โอเค